Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 59 วานรขาวยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัว เสี่ยวจินกำลังมีความสุขกับการค้นหาสัตว์อสูรระดับสูงในป่า แต่น่าเสียดายที่จำนวนสัตว์ร้ายระดับสูงในพื้นที่แถบนี้นับวันจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆยากที่จะหาสัตว์อสูรสูงได้พบ สำหรับในพื้นที่ลึกเข้าไปมันยังไม่มีความกล้าขนาดนั้นสัญชาตญาณของมันบอกมันว่าที่นั่นไม่ใช่ที่ที่มันควรเข้าไป ในฐานะที่มันเป็นสัตว์อสูรย่อมรู้ดีว่าป่าใบไม้โปรยมีกฎเกี่ยวกับระดับความแข็งแกร่งที่เข้มงวดมากแต่ละพื้นที่จะมีสัตว์อสูรระดับสูงครอบครองและในฐานะที่มันเคยเป็นสัตว์อสูรระดับกลางมันก็ยังมีอาณาเขตของตัวเอง เมื่อตอนที่มันยังเป็นสัตว์อสูรระดับกลาง มีสัตว์อสูรระดับสูงหลายตัวที่พยายามปราบปรามกำลังเผ่าพันธุ์ของพวกมันแต่ก็ล้วนถูกทุบตีจนหนีไป เป็นผลให้พื้นที่แถบนี้มีเพียงมันเท่านั้นที่เป็นเจ้าของอาณาเขตขนาดเล็กบริเวณนี้ได้ อย่างไรก็ตามเรื่องนั้นมันก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้มันมีความสามารถเพียงพอที่จะฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงได้อย่างง่ายดายอาณาเขตของมันจึงขยายใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังจำกัดพื้นที่อยู่แค่บริเวณนี้เท่านั้น หากเป็นส่วนลึกของป่ามันย่อมไม่มีความกล้ามากพอ ร้อนในที่แห่งนั้นเป็นอาณาเขตของสัตว์อสูรชั้นยอด หากต้องพบเจอกับสัตว์อสูรเหล่านั้นไม่มีทางเลยที่มันจะสามารถเอาชนะได้บางทีอาจจะไม่สามารถหลบหนีได้ด้วยซ้ำ ดังนั้นมันจึงตระเวนอยู่แค่ในบริเวณแถบนี้เท่านั้น ถึงแม้จะหาสัตว์อสูรระดับสูงไม่ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็บอกมันว่าไม่รีบร้อนหาสัตว์อสูรระดับสูงแล้ว เพราะอีกไม่นานเขาก็จะไปจากที่แห่งนี้ และให้ข้าสัญญาว่าจะพามันไปด้วย ทันใดนั้น กลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นจากระยะไกล สัตว์อสูรชั้นยอด แม้ว่าเสี่ยวจินจะไม่เคยเห็นสัตว์อสูรชั้นยอดมาก่อน แต่กลิ่นอายนี้เห็นได้ชัดว่ามันต้องเป็นสัตว์อสูรชั้นยอดอย่างแน่นอน รูป เสี่ยวจินเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อกลับไปหาเย่เทียนโดยเร็วที่สุด มันต้องรีบแจ้งให้เจ้านายจองมันรีบหนีออกจากป่าใบไม้โปรย ไกลออกไป วานรขาวยักษ์ลิงยักษ์มองไปยังเสี่ยวจนราวกับว่าดวงตาของมันสามารถมองทะลุผ่านสิ่งกีดขวางทุกสิ่ง มันไม่รู้จักเสี่ยวจินแต่เสี่ยวจนปรากฏตัวในดินแดนของมัน สมควรที่จะต้องยอมสยบต่อมันหากมันไม่ยอมจำนนก็ต้องกลายเป็นอาหารว่างของมัน ตูมวานรขาวยักษ์เริ่มเคลื่อนไหวร่างอันใหญ่โตเมินเฉยต่อต้นไม้ยักษ์ที่ขวางทางอยู่อย่างสิ้นเชิงมันกระโดดออกไปหลายพันเมตรในครั้งความเร็วโดยปกติของมันช้ากว่าเสี่ยวจนเพียงเล็กน้อยแต่ร่างกายขนาดใหญ่ของมันสามารถกระโดดข้ามต้นไม้ขนาดใหญ่ในป่าได้อย่างง่ายดายจึงทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วขึ้นไปอีก ตรงกันข้ามกับเสี่ยวจินที่เคลื่อนที่พร้อมกับหลบหลีกต้นไม้ใหญ่มากมายในป่าดังนั้นความเร็วของเสี่ยวจนจึงด้อยกว่าวานรขาวยักษ์ ผ่านไปเพียงไม่นาน วานรขาวยักษ์ก็ปรากฏตัวด้านหลังของเสี่ยวจิน เสี่ยวจนมองไปยังร่างที่เหมือนภูเขาที่ปลดปล่อยกลิ่นอายอันน่าสยดสยองออกมาทั่วทั้งร่างของมันสั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นมันก็สัมผัสได้ถึงตัวตนของเย่เทียน นายท่านมาช่วยข้าด้วย เสี่ยวจินใช้สัมผัสทางจิตสำนึกติดต่อเย่เทียนและเรียกหาเขา นี่เป็นสายใยผูกพันระหว่างสัตว์เลี้ยงและเจ้านาย แต่หากระยะทางห่างกันเกินไปก็จะไม่สามารถสื่อสารกันได้ ในเวลานี้เย่เทียนเองก็สังเกตเห็นวานรยักษ์สีขาวเช่นกัน กลิ่นอายอันน่าสยดสยองแผ่กระจายออกไปไกลถึง10 ลี้ มันไม่แม้แต่จะปกปิดกลิ่นอายเลยแม้แต่น้อยเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่สังเกตเห็นมัน เสี่ยวจิน เย่เทียนรู้สึกร้อนใจมาก เขาได้ยินเสี่ยวจนร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยความแข็งแกร่งของเสี่ยวจนไม่มีทางที่จะสามารถต้านทานชั้นยอดได้ เร็ว เร็วอีก ต้องเร็วกว่านี้ เย่เทียนวิ่งลัดเลาะผ่านต้นไม้ในป่าอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดก็มาถึงไม่ไกลจากเสี่ยวจิน ในเวลานี้เขาเห็นมือยักษ์ราวกับบดบังท้องฟ้าของวานฤาษีขาวจับร่างของเสี่ยวจนอยู่ภายใต้ฝ่ามือนั้นเสี่ยวจินที่อ่อนแอไม่สามารถขยับตัวแม้แต่นิดเดียว มันไม่ใช่สัตว์อสูรชั้นยอดธรรมดา รูม่านตาของเยเทียนหดแคบลง สัตว์อสูรตัวนี้แข็งแกร่งเกินไป มันอาจจะเป็นสัตว์อสูรชั้นยอดระดับกลางหรือสูงกว่านั้น ความแข็งแกร่งของเย่เทียนอาจจะสามารถทุบตีสัตว์อสูรชั้นยอดที่อ่อนแอได้แต่วานรขาวยักษ์ตัวนี้เย่เทียนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน แต่เย่เทียนก็ยังคงเลือกที่จะลงมือ เสี่ยวจนเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเขาและยังช่วยเหลือเขาไว้ไม่น้อยหากแม้แต่เสี่ยวจนเขายังไม่สามารถช่วยอะไรไม่ได้ เขาก็เป็นเพียงเศษสวะที่ไร้ประโยชน์ นอกจากนี้วานรขาวยักษ์ไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดที่ทำให้เขาสิ้นหวัง ข้าจะต้องช่วยเจ้าให้ได้ เย่เทียนลงมือทันที พรสวรรค์ด้านความเร็วเปิด พรสวรรค์ด้านพละกำลังเปิด พรสวรรค์ด้านการป้องกันเปิด เมื่อเปิดใช้งานพรสวรรค์ทั้งหมด เย่เทียนก็ใช้ทักษะดาบประดับทองแดงออกมา ดาบเล่มนี้ไม่เพียงแต่เย่เทียนจะซุ่มโจมตีอย่างสุดกำลังเท่านั้นแต่ยังหลอมรวมเข้ากับเจตจำนงแห่งดาบสองส่วนของเขาอีกด้วยเจตจำนงแห่งดาบสองส่วนนี้เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ขององค์การฝึกฝนของเย่เทียนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ด้วยเจตจำนงแห่งดาบคมดาบที่ปรากฏขึ้นทำให้อากาศที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยพลังปราณที่แหลมคมราวกับว่าสามารถตัดผ่านทุกสรรพสิ่งได้ก็มิปาน เส้นแสงดาบสีเขียวเจิดจ้าราวกับกลายเป็นดาบแห่งสวรรค์ที่ตัดผ่านท้องฟ้าพุ่งไปยังฝ่ามือของวานรขาวยักษ์ ตูมปราณดาบสีเขียวตัดผ่านฝ่ามือของวานรขาวยักษ์ทิ้งร่องรอยขนาดใหญ่บนฝ่ามือของมันเพียงแต่ว่าการโจมตีในครั้งนี้ยังไม่สามารถเจาะทะลวงผิวหนังของวานรขาวยักษ์ได้ เสี่ยวจินหนีเร็ว เย่เทียนตะโกน เสี่ยวจนได้ยินดังนั้นก็เปิดใช้งานความเร็วสูงสุดและพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วในขณะที่เย่เฉินก็ตามหลังมันไปอย่างใกล้ชิด วานรขาวยักษ์โกรธมากหนอนแมลงชนต่ำเหล่านี้กลับกลาสร่างรอยแผลบนร่างมันหากมันไม่สามารถสังหารแมลงชั้นต่ำคงจะเป็นความอัปยศที่สุดในชีวิต ตูม วานรขาวยักษ์ชกหมัดออกไป อากาศโดยรอบสั่นสะเทือนต้นไม้ยักษ์นับไม่ถ้วนแหลกสลายกลายเป็นผุยผงและเย่เทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งที่พุ่งเข้ามาเขาพลิกมือและฟันออกไปด้วยดาบอย่างสุดแรง ตูม พลังอันแข็งแกร่งที่ปะทะกันทำให้ร่างของเย่เทียนกระเด็นออกไปโล่พลังปราณแตกกระจายในทันทีแม้แต่กระดูกทั่วทั้งร่างเขาก็เกิดรอยแตกร้าวมากมาย แต่ด้วยพรสวรรค์ในการรักษาระดับสูงสุด อาการบาดเจ็บของเขาฟื้นตัวในทันที พลังโจมตีที่ทรงพลังมากอย่างน้อยก็ราว30 ล้านจิน เย่เทียนประเมิน ความแข็งแกร่งของร่างกายเขาคือ 200,000 จินด้วยพรสวรรค์ด้านพละกำลังเขาสามารถเพิ่มพลังได้ถึง 2 ล้านจินและด้วยการทักษะดาบฟาดฟันวายุครามพลังของเขาจะเพิ่มขึ้นอีก 6 เท่าซึ่งเทียบเท่ากับ 12 ล้านจินบวกกับพลังปราณพลังของเขาจะสูงถึง 24 ล้านจินแต่วานรขาวยักษ์ตัวนี้ยังสามารถทำลายการโจมตีของเขาและทำให้เขาบาดเจ็บได้ถึงขั้นนี้ความแข็งแรงของมันต้องเกิน 30 ล้านหุ้นอย่างแน่นอน ตรวจสอบในพริบตาพรสวรรค์ของวานรขาวยักษ์ก็ปรากฏบนมาตราของเยเทียน ประเภท วานรยักษ์พรสวรรค์ทางสายเลือด สูงสุด พรสวรรค์ด้านพละกำลัง ระดับเริ่มต้น ว่าเอ้ยมันมีพรสวรรค์ทางสายเลือดระดับสูงสุด แถมยังมีพรสวรรค์พิเศษด้านพละกำลังระดับเริ่มต้นอีกด้วย วานรยักษ์ตัวนี้ยังไม่เติบโตเต็มที่มิฉะนั้นการโจมตีเพียงครั้งเดียวของมันเพียงพอที่จะฆ่าเราได้แม้แต่พรสวรรค์ในการรักษาระดับสูงสุดก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เย่เทียนกล่าวด้วยความประหลาดใจ ต้องหนี เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน เดิมที่เขาต้องการที่จะอยู่ในป่าใบไม่โปรยอีกสักระยะหนึ่ง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว โชคดีที่ความเร็วของวานรยักษ์ไม่ได้เร็วมากนะ เขากับเสี่ยวจนยังมีความหวังที่จะหลบหนี ตูมตูมวานรยักษ์ชกหมัดใส่เย่เทียนอีกครั้ง แต่มันไม่ได้จงใจที่จะฆ่าเทียนเย่เทียนเพียงได้รับบาดเจ็บเท่านั้นด้วยพรสวรรค์ในการรักษาระดับสูงสุดเขาสามารถฟื้นตัวได้ทันทีราวกับแมลงสาบที่ฆ่าไม่ตาย วานรยักษ์ก็ยังคงโจมตีออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า และทุกครั้งที่เย่เทียนรอดชีวิตมาได้ ด้วยเหตุนี้ทั้งเย่เทียนและเสี่ยวจินจึงค่อยๆวิ่งออกไปนอกป่าใบไม้โปรย รูปแสงสว่างปรากฏตรงหน้าเขาเย่เทียนพบว่าเขาและเสี่ยวจินหนีออกจากป่าใบไม้โปรยได้สำเร็จแล้วและด้านนอกเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล